เด็กเคหรือน้องการ
คนไหน น้องโซลีนเก่งอยู่แล้ว
เด็กเคเหรอ
ไม่ห้องครูจอยเก่า
ลูกโหล sorry ฟ้าเค สี่คนแล้วของหนูนา
แต่ที่เหลือของไม่ตูน หน่อยเหลือเลยนะการ
ลิงว้าวโอ้ ห้ามทำลิงเหรอครับเนี่ย เก่งมาก
แตงกวาเนี่ยนะ
เหมือนมีคนเลย
เรียกพวกมา ครั้นประถึงเวลาออกไปหาผลไม้กิน เอามาไปทำอะไรมาผมเข้ารุงรัง